สวัสดีครับ ผมช่องเด็กชายรัตพลกะเม่ง วันนี้จะพาหมาสุนัขไปหาหมอนะครับ เนี่ย นะครับ ซอยมันเล็กๆหน่อยนะครับ หมาตัวดำนะครับ ตัวเล็กนะครับ ชื่อว่าดำมินอาดำทมินนะครับ หรือจะเรียกว่าดำมินนะครับ จะถึงแล้วนะครับ หมอก็เปิดเร็วนะครับ ก็ปิดเร็วด้วยนะครับเราก็จะได้พักผ่อนบ้างนะครับ ถึงแล้วนะครับ นอนนอนนอนสถาปนานะครับ สัตว์ภาวะสัตว์เพศนะครับ ดูนะครับดูข้างหน้านะครับ นี่สถาปนา สถาปนาสัตว์นี่นะครับ
แต่ผีไปเลี้ยววัวนี่
โอ้โห โอ้ยถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเอารถไปจอดตรงไหน ก็ไม่ให้จอดนะครับ นี่นะครับน้องหมานะครับ ดำทมินนะครับ น้องหมาจะพาไปหาหมอนะครับ เราก็จะเตรียมตัวเข้าแล้วนะครับ ก็ข้างหน้าก็มีน้ำตกด้วยนะครับ แล้วก็ถอดรองเท้านะครับ ต้องมาฉีดยาอะไรเหมือนเดิมนะครับ ข้างในก็มีอุปกรณ์ครับ แล้วผมจะเข้าไปข้างในนะครับ
กลัวไหม
นี่นะครับนี่นะครับ
เองหน่อยใช่ไหม
นี่แล้วคนตายแล้วอ่ะ
เราจะดูตอน
เกลือน่าจะวันสุดท้ายแล้ว
วันนี้นะครับเนี่ยวันสุดท้ายแล้วนี่น้ำเกลือดูน้ำเกลือบ้างนะครับ
อืม อ๋อ
โอ้ ไม่เจ็บนะครับ เออฟินมาก
พอน้องไม่พูดใช่ไหมพี่
ครับ อันนี้ให้น้ำเกลือเป็นวันสุดท้ายแล้วดูดิ มันยังไม่ตายทีนะ ยังอยู่ได้นะครับ เนี่ยครับ
ไม่ดื้อเลย
นี่นะครับไม่
เดี๋ยวเอ่อ
ไม่ดื้อนะครับ
พรุ่งนี้ให้มันกินได้
ตอนนี้กูก็
นี่นะครับน้ำเกลือนะครับโอ
นี่ตัวเดียวตัว้นี้จะเจ้าจ้ะ
แล้วมัน มันก็จะพองอ่ะนะเริ่มพองแล้วนะครับ โอ้โห
น่าจะปองเลย
ผมก็เพิ่งมาวันที่วันสุดท้ายนะครับ เนี่ยพองแล้ว น้ำเกลือนะครับ
โอ้สดใส
มันไม่ร้องมันไม่ดังอะไรเพราะมันเคยมาหลายรอบแล้วนะครับ
โดนโดนของกินโดนของกินด้วย
ดูนะครับ น่ารักมากทนนะ ไม่เหมือนหมาตัวเออเลย มันร้องมากนะครับ นี่
อืม
เริ่มพองแล้วนะครับ ดูดีๆนะครับ
อ๋อนะครับ
โอ้
ก็จะไม่ป้องเหรอวันนี้
เนี่ยค่ะหลวงตา
มัน
อืม
มันเป็นลำไส้อักเสบนะครับ
ก็จะลดเพิ่มอีกแล้วเนาะ แต่ดำๆน่ารัก
หนู
หลายวันแล้วโอ้โหก็จะฉีดยา มันไม่ได้ หากงดไม่กินอาหารหรือน้ำนะครับ แล้วถ้าผมปล่อยมันไปกินน้ำฝนก็น้ำฝนก็สกปรกอีกหนักกว่าเดิมนะครับ แต่เราก็ทำได้ดีนะครับ มันก็เลยไม่เป็นอะไรนะครับ นี่ หน้าตาของมันบ้างนะครับ อืม มันคือนะครับดูข้างบนนะครับ นี่ก็ที่ชั่งน้ำหนักสุนัขนะครับ เนี่ยเคยเอามาชั่งแล้ว นี่นะครับที่ชั่งนะครับ แต่ถ้าสุนัขมีน้ำหนักเยอะนะครับ เนี่ยจะได้ดูเลย นี่ครับ นี่ออกมาแล้ว นี่ครับฉีด ดูซิว่าจะเป็นยังไง นี่ ลองนิดเดียว เหมือนโดนผึ้งต่อยเลย ไม่มีอะไรมากนะครับ
มันเพิ่งต่อย
กดอย่างตัวได้แล้วมันมดกัดเลย อีกเกมหนึ่ง
เสร็จแล้ว
โอเคเสร็จแล้วนะครับผมลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบาย